นี่นะฮะ กดมา DANKEWO Care Bear อะคริลิกนะฮะ เป็น Care Bear ตัวใหม่นะ ผมแบบหยอดมาเลยนะกะว่าเอาให้เอาให้ได้คือได้ชัวร์ ขี้เกียจไปคีบแล้วไง นะ จะแกะให้ดูนะว่าจะได้ลุ้นมาลุ้นได้ได้ตัวไหนนะ ผมอยากได้ตัวที่เจ็ดมากเลยอะตัวที่เจ็ดเป็นเป็นตัวสีรุ้งนะ เพราะมันลุ้นกันนะครับ จะได้ตัวไหนไว้ มาลุ้นกันเร็ว ตัวไหนนะ ตัวไหน อ่า ยังไม่มี อ้าย เป็นตัวหัวรู้เลยนะฮะ ตัวนี้ ถ้าทางจะตัวโหลอะ ยากนะ ผมว่าเอาสีลุ้งคงยากอะ อืม ใช่แล้วนะครับ ตัวโหลหัวใจ ตัวแรกของผม ไม่รู้ใครได้ตัวต่อไปนะ จริงๆ น่าจะรอคนมากดก่อนหน้าผมสักตัวนึง <laughs> ผมว่าแล้วว่าต้องได้ตัวนี้นะ แต่มันก็เป็นตัวที่ตรงกับ เอ่อ สีวันเกิดนะ นะฮะ ก็ยังไง เดี๋ยวคราวหน้า เก็บตังค์มาลุ้นตัวต่อไปนะครับ Care Bear อะคริลิก เป็น Care Bear อะไรเอ่ย มาดูก่อน Care Bear The Tender Heart Tender Heart Bear นะครับ Tender Heart Bear มีการ์ดให้ด้วย บ๊ายบายนะครับ คลิปนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนนะ Tender Heart เป็นหมีที่แบบจริงใจไง นี่นะครับ จับหัวใจอย่างนี้ ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ